สวัสดีครับวันนี้ก็ มาเจอกันกับก็ไปสิครับนะครับกับในหัวนะครับผม วันนี้เราจะไปบางแสนโอ้โหดูถนนนะครับคนแบบว่าเปิดประเทศแบบหนักมากครับหนักมากหนักโคตรๆครับผมวันนี้เราว่าจะไปบางแสนแล้วอาจจะเลยไปพัทยานะครับมากับเด็กๆ2คนนะครับผมมากับเด็กๆ2คนนะครับอีกคนหนึ่งก็คือไม่ได้มานะครับเพราะว่าอีกคนหนึ่งเรียนพิเศษนะครับผม ใครที่เข้ามาแล้ว ช่วยเข้าไป YouTube หน่อยนะครับช่วยกด ติดตามนะครับกดติดตามหน่อยๆนะครับก็ไปสิครับนะครับผม วันนี้เรามาลุ้นกันว่าเราจะถึงบางแสนกัน กี่นาทีกี่ชั่วโมงแต่ที่เปิดอากูแล้วอากูบอกว่าชั่วโมงกว่าโหแม่เจ้า นานมาก นี่ครับมากับสายมึนครับสายมึนก็มานะครับวันนี้สายมึน <laughs> ครับผมเดี๋ยวเราไปเจอกันที่จุดหมายนะครับ บางแสนโอเคนะครับเดี๋ยวไปถึงเดี๋ยวพาไปเที่ยวนะครับผม ครับตอนนี้ เราออกจากบ้านมา10 โมงครับ นี่เรายังอยู่ ที่พักอยู่เลยนะครับ ที่แวะข้างทางบนทางด่วน รถอย่างเยอะครับเยอะมากผมบอกเลยว่า ใครนะครับที่จะคิดว่าจะไปบางแสนพัทยานะครับ ตอนนี้นะครับผมบอกเลยว่าถ้ายกเลิกได้ยกเลิกโปรแกรมนะครับโอ้โหใครบอกว่าคนไทยจนครับแม่งรวยชิบหายเลยคนละคันนะครับผมป้ายแดงทั้งนั้นนะครับผม โอ้โหกูจะถึงเมื่อไหร่ครับผมเนี่ยเดี๋ยวรอติดตามนะครับ พัทยาอีกกี่ชั่วโมงดูนะครับตอนนี้ 11:57 เดี๋ยวถึงพัทยาผมแจ้งอีกทีนึงนะครับผมใครอยากมาตามมานะจ๊ะ อย่าลืมเข้าไป YouTube นะครับก็ไปสิครับนะครับเข้าไปกดติดตามด้วยนะครับผม โอเคนะครับเดี๋ยวเราไปเจอกันที่พัทยาว่าเราจะถึงกันกี่โมงนะครับผม โปรเจกต์ครับ โปรเจกต์จะไปพัทยาครับผมสุดท้าย ตอนนี้เราอยู่ที่บางแสนครับบางแสนครับ รถติดมากครับเปลี่ยนโปรแกรมใหม่เป็นบางแสนครับอยู่ที่บางแสนครับตรงนี้ครับ เราจะมาอยู่หลังๆเลยนะครับ ขับรถประมาณรถติด ชั่วโมงกว่าครับ เนี่ยครับก็ถ้ามาหลังข้างหลังนะครับออกมาข้างหลังนะปลายๆนะ คนจะไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะครับ แต่ถ้าอยู่ข้างหน้าโอ้โหไม่ต้องบอกนะครับแล้วช่วงนี้เป็นเสาร์อาทิตย์ด้วยเปิดประเทศด้วยครับโอ้โหแน่น แบบอันตรายมากแถวนู้นฝั่งนู้นครับ เพราะว่าเวลานั่งก็จะไม่มีแมสไม่มีอะไรนะครับก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ ก็ถ้ามาก็ข้างหลังนะครับ เนี่ยครับ เดี๋ยวถ้ามีโปรเจกต์อาจจะถ้ากลับไปเดี๋ยวมีอะไรพาไปเที่ยวเดี๋ยว พาชมครับอันนี้ไม่เยอะครับ โอ้ครับ
ภาษา
ก็ไปสิคราครับมาอีกแล้วครับผมกับทริปอยากกลับบ้านนะครับผม
ป๊าป๊า
ครับผม
วันนั้น มีคนมา
นี่ครับ
อะไรเยอะมากๆเลย
ตอนนี้แบบว่ารถอย่างเยอะครับนี่ครับดูบางแสนครับผมบอกเลยนะครับว่าใครที่คิดจะมาบางแสนนะครับ อย่ามาเลยครับเสาร์อาทิตย์ผมบอกเลยว่าไม่มีที่จอดแล้วรถโอ้โหยังกันหนอนเลยครับ นี่ขนาดขากลับนะครับดูเลยครับนี่อยู่ในบางแสนนะครับดูครับเยอะมากแน่นๆเลยครับนู่นไปถึงนู่นเลยครับนู่นครับอย่างเยอะเยอะมากๆเลย แน่นมาก เดี๋ยวเราจะไปดูลิงกันต่อนะครับผม นอนสบายเลยนะโหดูลิงนะครับ สาวก
แล้วเราก็
ลิงจ๋อ
ยิงยิงต่อยิงต่อยิงต่อ
ลิงจ๋อลิงจ๋อ
ต่อต่อต่อยิง
นี่ดูฝั่งนี้เยอะ
ภาษาฝั่งนี้มันก็ฝั่งนี้มันก็มีฝั่งนี้เราก็ฝั่งนี้
ฝั่งนี้ก็เยอะ
ฝั่งนั้นก็เยอะเนาะตรงนั้นมันก็มีตรงนี้
นี่
มันก็มี
ฝั่งนี้ก็มีลิงจ๋อเนี่ย
แล้วฝั่งอีกฝั่งมันก็มีแล้วอีกฝั่งแล้วอีกมาอันน่าดูตรงนั้นสิอีกตัวหนึ่งปีนปีนเอาปีน ปีนปีนปีนเอา ปีนน่ารักอ่ะ
ลิงมันก็จะเยอะประมาณนี้นะครับ
ใช่มันเยอะเหมือนหมาอีกเอา
แต่ รู้สึกว่าที่จริงเขาน่าจะ
อยากกินก็สั่งให้มันกิน
เก็บ พวกขยะอะไรให้มันแบบไกลๆหน่อยแบบนี้มันรื้อแบบ ทำให้สกปรกนะครับบรรยากาศไม่อำนวย
อากาศจริงไม่โอเคเลย
ลิงไม่โอเคเลย ลิงมันเป็นอะไรบอกหน่อย